เหล็กไหลเป็นธาตุกายสิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ที่ตกทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษในอดีตมาจนถึงปัจจุบัน ดังบทเสนาขุนช้างขุนแผนที่ว่า เอาเหล็กไหล เหล็กท่อ บ่อพระแสง เหล็กกำแพง น้ำพีทั้งเหล็กแร่ ทองสำริด นาค อาแจ เงินที่แท้ ชาติเหล็ก ทองแดงดง เอามาสุ่มคุมควบเข้าเป็นแท่ง เผาให้แดงตีแผ่แช่ยาผง ไว้3 วันซัดเหล็กให้เล็กลง ยังให้ดงแต่พองามตามตำรา ตำนานและประวัติของเหล็กไหล เหล็กไหลเป็นโลหะธาตุที่มีความลี้ลับพิสดารแปลกประหลาดมหัศจรรย์แตกต่างไปจากโลหะทั้งปวง ซึ่งจัดให้อยู่ในฐานะของธาตุกายสิทธิ์ที่มีชีวิตมีจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นไปตามวิบากของกฎแห่งกรรม ที่ดลบันดาลให้วิญญาณในสังสารวัฏมาปฏิสนธิในฐานะที่เป็นโลหะเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่มีอิทธิฤทธิ์เหนือธรรมชาติทั่วไป ดังนั้นเหล็กไหลจึงเสมือนเป็นหนึ่งในสัตว์โลกที่มีชีวิตเผ่าพันธุ์หนึ่งของโลก เพราะเหล็กไหลมีทั้งตัวผู้และตัวเมียสามารถเคลื่อนไหวได้ และบริโภคน้ำผึ้งเป็นอาหาร มีการขับถ่ายออกมาซึ่งเรียกว่าขี้เหล็กไหล นอกจากนั้นยังสามารถเสพกามได้ แต่เป็นการเสพกามกันระหว่างกระแสจิตวิญญาณ เพราะไม่เพียงแต่ความรู้สึกใคร่ในกาม ก็สามารถบรรลุจุดสูงสุดได้ในทันที โดยไม่ต้องมีการสัมผัสกัน และชอบพักผ่อนนอนหลับในสถานที่ที่สงบตามถ้ำ เหล็กไหลจึงจัดเป็นสัตว์ที่ประเสริฐเผ่าพันธุ์หนึ่งของโลก จัดอยู่ในจำพวกเทพ แต่เป็นเทพที่มาชดใช้วิบากกรรมในโลกมนุษย์ ดังนั้นจึงมีทำให้พวกยักษ์ คนธรรพ์ ครุฑ นาค คอยให้ความช่วยเหลืออีกทีหนึ่ง เหล็กไหลมีถิ่นกำเนิดและบารมีที่แตกต่างกันไปตามเผ่าพันธุ์และวรรณะ การตัดเหล็กไหลนั้นแบ่งได้เป็น2ประเภทคือ การตัดเหล็กไหลชั้นดีหรือเหล็กไหลน้ำหนึ่ง คือเหล็กไหลที่ไม่ยอมแบ่งตัวเองตามธรรมชาติ ต้องใช้วิชาการตัดเหล็กไหล เพื่อตัดเหล็กไหลประเภทนี้ออกจากรังของมัน กับอีกประเภทหนึ่งคือการตัดเหล็กไหลชั้นรอง คือเหล็กไหลที่แบ่งตัวเองอยู่ตามธรรมชาติภายในถ้ำ ซึ่งสามารถตัดเหล็กไหลประเภทนี้ออกจากรังได้ง่ายกว่า การตัดเหล็กไหลน้ำหนึ่งอย่างมาก และผู้ที่ทำการตัดเหล็กไหลได้นั้น จะต้องเป็นผู้ที่รู้ในศาสตร์วิชานี้อย่างแท้จริง และต้องมีประสบการณ์ในการตัดเหล็กไหล เพราะหากจะอาศัยเพียงคำบอกเล่า ย่อมไม่อาจทำการตัดเหล็กไหลได้ เพราะเนื่องจากต้องเรียนรู้ถึงวิธีการป้องกันอันตราย อันเกิดจากฤทธิ์อำนาจของเหล็กไหล ในขณะที่ตัดเหล็กไหลแต่ละชนิดด้วย เหล็กไหลแต่ละชิ้นจะมีจิตวิญญาณที่แตกต่างกันออกไป บางชิ้นเป็นสัมมาทิฏฐิที่ผู้ครอบครองเหล็กไหลจะต้องปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัดในเรื่องของการบูชาและการดูแล มิฉะนั้นพลังงานภายในเหล็กไหลอาจส่งผลร้ายแก่ผู้ที่ครอบครองได้ และการตัดเหล็กไหลจึงมีผู้ที่รู้เท่าไม่ถึงการต้องจบชีวิตลงไปอย่างมากมายหลายราย การตัดเหล็กไหลจึงต้องกระทำโดยผู้ที่มีประสบการณ์ที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาจากครูบาอาจารย์สายตรงเท่านั้น จึงจะสามารถรู้เคล็ดลับวิชาการตัดเหล็กไหลแต่ละชนิด และรู้ถึงคุณลักษณะของเหล็กไหลแต่ละชนิดว่ามีคุณสมบัติอย่างไรได้ วิธีการตัดเหล็กไหลนั้นต้องเริ่มต้นจากการเรียนรู้ถึงลักษณะคุณสมบัติของเหล็กไหลแต่ละชนิดเสียก่อน จากนั้นก็ศึกษาว่าธรรมชาติของเหล็กไหลแต่ละชนิดว่าชอบอาศัยอยู่ในสถานที่แบบใด ต้องศึกษาว่าลักษณะถ้ำแบบไหนที่มีเหล็กไหลอาศัยอยู่ โดยทั่วไปนั้นเหล็กไหลนั้นชอบอาศัยอยู่ในถ้ำป่าลึกลับห่างไกลจากผู้คน และเป็นถ้ำที่คนเข้าถึงได้ยาก และมักได้ยินเสียงฟ้าคำรามบริเวณถ้ำนั้นอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะมีฟ้าฝนหรือไม่ก็ตาม และเมื่อเข้าไปในถ้ำ ภายในถ้ำจะมีความชื้นสูง อากาศจะเยือกเย็นผิดปกติ บางครั้งถึงกับหนาว และพบธารน้ำอยู่ภายในถ้ำด้วย สถานที่ที่มีเหล็กไหลชั้นยอด หรือเหล็กไหลประเภทน้ำหนึ่งนั้น ต้องรอให้ผู้มีบุญบารมีมาเรียกหรือตัดเอาไปเช่น เหล็กไหลปีกแมงทับ เหล็กไหลโกธิปี เหล็กไหลเพลิง เหล็กไหลเจ้าป่า วิธีการตัดเหล็กไหลนั้นจะต้องรู้ถึงวิธีการที่ทำให้เหล็กไหลนั้นยืดออกมาจากรังเหล็กไหลเสียก่อน ซึ่งวิธีการที่ได้ผลคือการเอาน้ำผึ้งมาล่อ แต่วิธีการที่ยากกว่าคือ เมื่อเหล็กไหลยืดออกมาเสพน้ำผึ้งแล้วทำอย่างไรจึงจะสามารถตัดเหล็กไหลนั้นได้ ซึ่งตามตำนานได้กล่าวถึงการตัดเหล็กไหล โดยใช้เส้นผมของหญิงพรหมจรรย์ที่ชุบด้วยเลือดของสาวพรหมจรรย์นั้นตัดอีกทีหนึ่ง หรือการตัดโดยใช้กีดเงินเก้าคดที่ลงอาคมสำหรับการตัดเหล็กไหล อานุภาพของเหล็กไหล ส่วนใหญ่เหล็กไหลมักจะฝังเอาไว้ตามตัวของผู้ที่ครอบครอง ไม่มีอะไรสามารถทำร้ายบุคคลนั้นได้ ไม่ว่าจะเป็นปืน มีด ระเบิด หรือแม้กระทั่งดินปืนทุกชนิด ก็ไม่สามารถจะหลดติดได้ในบริเวณที่มีเหล็กไหลอยู่ อีกทั้งตามความเชื่อโบราณยังกล่าวไว้ว่า เหล็กไหลสามารถแบ่งออกได้เป็น 3 ระดับดังนี้ 1. เหล็กไหลระดับแรก เหล็กไหลที่มีลักษณะแวววาว ส่วนที่ถูกไฟลนนั้นสามารถยืดได้ นับว่าเป็นส่วนที่มีอิทธิฤทธิ์มากที่สุด อาทิ เหล็กไหลปีกแมงทับ เหล็กไหลโกดปี เหล็กไหลเงินยวง หรือเหล็กไหลชีปะขาว เหล็กไหลเพชรดำ และเหล็กไหลท้องปลา ระดับ 2 รังเหล็กไหล มีลักษณะแวววาวรองจากตัวเหล็กไหล ไม่สามารถลนไฟให้ยืดออกได้ เป็นส่วนที่ห่อหุ้มตัวเหล็กไหลเอาไว้ เป็นฐานรองเหล็กไหลที่แข็งและแน่น ยึดติดกับผนังถ้ำ อาทิเช่น โคตรเหล็กไหล แร่เกาะล้าน แร่เม็ดมะขาม เหล็กไหลทรหด ระดับ 3 ขี้เหล็กไหล มีลักษณะคล้ายกับน้ำตาลเทียน มีสีดำกร้าน แข็ง แต่สามารถทุบให้แตกได้ง่าย เกิดจากการที่เหล็กไหลนั้นเคลื่อนที่ผ่านทางนั้น แล้วเกิดเป็นขี้เหล็กไหล ไม่มีฤทธิ์เดชใดๆ ในทางวิทยาศาสตร์อาจกล่าวได้ว่าเหล็กไหลคือวัสดุอื่นที่มีจุดหลอมเหลวต่ำ เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เช่น อุกกาบาตจากนอกโลก ซิลิเกตจากใต้โลก และอาจจะเกิดจากวัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้นมาสังเคราะห์ขึ้นมา เช่น ปรอทเกลเลียม โดยสามารถหลอมเหลวได้ในอุณหภูมิห้อง หรืออาจจะเป็นโลหะผสมอื่นๆ ประเภทของเหล็กไหล 1. เหล็กไหลกวดปี เป็นเหล็กไหลที่หาได้ยากที่สุด และมีอิทธิฤทธิ์มากที่สุดในบรรดาเหล็กไหลทั้งหมด เพราะเนื่องจากตัดได้ยากมาก ถ้าตัดไม่ดีอาจถึงชีวิตได้ และเก็บรักษาได้ยาก เป็นเหล็กไหลที่ยังไม่แข็งตัวตามธรรมชาติ เหล็กไหลกวดปี มีลักษณะสีเขียว คล้ายสีเขียวปีกแมงทับ สีออกประกายรุ้ง และยังสามารถเปลี่ยนสีได้เรื่อยๆ บางทีเรียกเหล็กไหลชนิดนี้ว่าเหล็กไหลปีกแมงทับ โดยที่ยังไม่สามารถระบุน้ำหนักและจุดแข็งตัวได้ ความสามารถทำให้ผู้ที่ได้ครอบครองนั้นล่องหนหายตัวได้ และยังสามารถทะลุผ่านวัตถุต่างๆได้ มีคุณสมบัติในการดับพิษไฟและความร้อนทุกชนิด กันดินปืน แคล้วคลาด มหาอุดคงกระพัน กันสัตว์มีพิษ และทูตผีปีศาจได้ทุกชนิด เหมาะสำหรับเอามาใช้ในการฝึกจิตอภิญญา และเพิ่มพลังงานของสมาธิ และสามารถสร้างภาพมายาให้กับเจ้าของได้เช่น บางครั้งจะแสดงเป็นภาพของเจ้าของให้คนอื่นเห็นว่า มีเจ้าของอีกคนนึงนั่งอยู่ข้างๆ คือนั่งอยู่คนเดียว แต่คนอื่นอาจมองเห็นเป็นสองคนนั่นเอง และมีพลังงานป้องกันตัวเองสูง สามารถปรับอุณหภูมิในร่างกายของเจ้าของให้มีความสมดุลได้เช่น เวลาร้อนก็จะแผ่กระแสความเย็นมาให้ ยามหนาวก็จะปล่อยพลังงานอบอุ่นมาให้ สิ่งที่ชอบ ชอบกินพลังงานไฟฟ้าเป็นอาหาร ชอบกินน้ำผึ้ง และอาบแสงจันทร์เมื่อยามพระจันทร์เต็มดวง 2. เหล็กไหลเจ้าป่า มีอานุภาพใกล้เคียงกับเหล็กไหลโกดปี มีลักษณะสีดำเหมือนนิลกลม เป็นประเภทที่หาได้ยาก และยังไม่มีการแข็งตัวตามธรรมชาติ บางแห่งเรียกว่าพญาสมิงเหล็ก เพราะมีความเชื่อว่าเหล็กไหลชนิดนี้ มีเทพที่เป็นเจ้าป่าคอยปกปักรักษาอยู่นั่นเอง ความสามารถ มีอานุภาพเป็นรองแค่เหล็กไหลโกดปีเท่านั้น สามารถกินดินปืน พลังงานไฟฟ้าดับความร้อน และดับพิษร้อนได้ทุกชนิด สามารถล่องหนหายตัวได้ ป้องกันทูตผีปีศาจ มีพลังงานป้องกันตัวเองสูง สามารถปรับอุณหภูมิร่างกายของเจ้าของให้มีความสมดุลได้เช่น เวลาร้อนก็จะแผ่พลังงานกระแสความเย็นมาให้ และยามหนาวก็จะปล่อยพลังงานความอบอุ่นมาให้ สิ่งที่ชอบกินพลังงานไฟฟ้าเป็นอาหาร ชอบน้ำผึ้งและอาบแสงจันทร์เมื่อยามพระจันทร์เต็มดวง 3. เหล็กไหลเพลิง เป็นเหล็กไหลที่มีพลังงานธาตุไฟสูงมาก มีสีแดงเลือด สีเนื้อใส ถ้าพลังงานน้อยลงก็จะมีสีแดงเหมือนสีอิฐมอญ ไม่นิยมนำมาฝังตามร่างกาย เนื่องจากมีความร้อนสูง เพราะมีความเชื่อว่าเหล็กไหลชนิดนี้ชอบดูดซับความร้อนจากใต้ลาวาของโลก และพิษของสัตว์มีพิษต่างๆ ความสามารถเด่นในเรื่องการสร้างภาพมายาเพื่อป้องกันตนเอง และเจ้าของไม่ให้ได้รับอันตราย และยังสามารถล่องหนหายตัวได้ ป้องกันทูตผีปีศาจ มีพลังงานป้องกันตัวเองสูง ยามหนาวก็จะปล่อยพลังงานแสงอบอุ่น เพื่อให้อุณหภูมิที่สมดุลกับร่างกายของเจ้าของ ป้องกันไข้ป่ากินดินปืน แคล้วคลาดปลอดภัย มหาอุดคงกระพัน กันสัตว์มีพิษ และทูตผีปีศาจได้ทุกชนิด สิ่งที่ชอบ ชอบกินน้ำผึ้ง 4. เหล็กไหลเงินยวง มักอยู่ตามที่ที่มีอากาศเย็นมาก บางแห่งเรียกว่าเหล็กไหลชีปะขาว พบมากในแถบเนปาล ทิเบต และแถบที่มีหิมะปกคลุมตลอด เหล็กไหลชนิดนี้มีสีขาวเป็นยวง คล้ายกับประหลอด มีความแวววาวเหมือนโลหะ มักมีวิญญาณของชีปะขาว คนธรรพ์ ดูแลรักษาอยู่ ความสามารถสร้างภาพลวงตาและปรับอุณหภูมิภายในร่างกายให้กับเจ้าของ ล่องหนหายตัวได้ ใช้ทำน้ำมนต์รักษาโรค ป้องกันคุณผีคุณคน เป็นมหาอุด สิ่งที่ชอบ ไม่ชอบเสพน้ำผึ้ง แต่ชอบแสงจันทร์ 5. เหล็กไหลน้ำ มีลักษณะเป็นเหล็กไหลก้อนสีดำเหมือนดินแกมเขียว บางแห่งที่พบอาจมีสีน้ำตาลอมแดง บางคนจะเรียกว่าเหล็กไหลตาน้ำ เหล็กไหลชนิดนี้สามารถล่อแม่เหล็กติด และมักพบได้บริเวณใกล้แม่น้ำลำธารเสมอ เป็นเหล็กไหลที่หาได้ยากอีกชนิดหนึ่ง เพราะไม่ค่อยมีคนรู้จัก คนโบราณมักเอาแร่เหล็กไหลชนิดนี้มาหุงเคี่ยวด้วยอาคม เพื่อนำมาหล่อเป็นวัตถุกายสิทธิ์หรือพระพุทธรูป มักพบมากบริเวณลำธารในแถบภูเขาควาย และถ้ำเพียงขันจังหวัดหนองคาย มักมีวิญญาณของพญานาคเป็นผู้ดูแลรักษา ความสามารถช่วยดับพิษไฟ น้ำกรดเข้มข้นสูงได้ทุกชนิด ช่วยให้มีความร่มเย็นเป็นสุขแก่ผู้ที่พกพา มีความสามารถในการสร้างน้ำได้ ล่องหนหายตัวได้ สิ่งที่ชอบ ชอบเสพน้ำมะพร้าว 6. เหล็กเปียก มีลักษณะใกล้เคียงกับเหล็กไหลเงินยวง แต่สามารถเปลี่ยนสีกลับเป็นสีดำได้ และกลับสีไปมาได้ เช่น สีเงินเป็นสีดำ หรือสีดำกลายเป็นสีเงิน ความสามารถสามารถรวบรวมความชื้นในอากาศ มารวมตัวกันจนกลายเป็นหยดน้ำ ป้องกันฟ้าผ่า มีความชื้นสูง สามารถทำให้ดินเปียกชื้นได้ บางแห่งพบว่ามีการนำเหล็กไหลชนิดนี้ มาหลอมรวมกับเศียรของพระพุทธรูป และสามารถสร้างหยดน้ำ ซึ่งกลายเป็นหยดน้ำทิพย์ให้เกิดขึ้นในเศียรของพระพุทธรูปได้ เช่น พระพุทธรูปที่วัดตูม จังหวัดอยุธยาเป็นต้น 7. โคตรเหล็กไหลงอก โคตรเหล็กไหลงอกนั้น เป็นเหล็กไหลชั้นรอง หรือเหล็กไหลน้ำรอง คือแข็งตัวไปตามธรรมชาติแล้ว ไม่เหมือนกับเหล็กไหลจำพวกน้ำหนึ่ง ที่ยังมีสภาพเป็นของเหลว ที่ต้องอาศัยคาถาอาคมในการตัด โคตรเหล็กไหลงอกนั้น ไม่จำเป็นต้องอาศัยวิชาใดๆในการตัด สามารถนำเอาออกมาได้เลย แต่ต้องทำพิธีขออนุญาตกับเจ้าที่ และผู้ดูแลเหล็กไหล ชนิดนี้เสียก่อน เพราะอาจเกิดอาเพศ และอาถรรพ์ต่างๆตามมาถึงชีวิตได้ โคตรเหล็กไหลงอกนั้นที่เกิดขึ้นมาจาก3แหล่งในประเทศคือ 1. เขาอึมครึม จังหวัดกาญจนบุรี 2. เกาะล้าน จังหวัดพัทยา 3. อำเภอลองจังหวัดแพร่ ที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ตับเหล็กเมืองลอง 4. อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ และตามชายแดนเขตไทยพม่าอีกหลายแห่ง โคตรเหล็กไหลงอก มีลักษณะการงอกเหมือนเมล็ดไข่ปลาสีดำอมเขียว มีหลายสีสัน เช่น สีรุ้ง สีดำอมเขียว สีดำอมแดง สีดำผสมน้ำเงินเป็นต้น มักมีดวงวิญญาณของเจ้าป่าเจ้าเขาดูแลรักษามากมาย ทั้งเทพ คนธรรมพญานาค และมียานของพระฤาษีที่มีตบะวิชาแรงกล้า ความสามารถช่วยบรรเทาภัยพิบัติต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกับโลกได้ ถ้ามีจำนวนมากพอ สามารถงอกตัวเองได้เรื่อยๆ หรือขยายตัวเองให้ใหญ่ขึ้นได้ ป้องกันชีวิตของเจ้าของได้ดี สามารถโต้ตอบกับเจ้าของได้ ช่วยปรับอุณหภูมิร่างกายให้กับเจ้าของ เมื่อถูกสัตว์มีพิษต่อย สามารถฝนด้านหลังของเหล็กไหล เพื่อนำมาใส่แผลแก้พิษได้ และบรรเทาอาการปวดได้ สิ่งที่ชอบ ไม่กินดินปืนและฟอสฟอรัส ชอบเสพน้ำผึ้ง โดยหยดน้ำผึ้งไปบนเหล็กไหล หรืออาจจะนำลงไปแช่ หรืออาจจะใส่แก้วเล็กๆ วางข้างๆก็ได้ ชอบกินพลังงานไฟฟ้าภายในบ้าน หากมีแสงไฟจำนวนมาก หากเพิ่งถวายน้ำผึ้งให้เสพใหม่ แล้วนำเหล็กไหลมาวางบนมือ เหล็กไหลจะปล่อยคลื่นพลังงานแรงกว่าปกติ เป็นสัญญาณตอบรับ 8. โคตรเหล็กไหลทรหด หากต้องการให้เหล็กไหลเปลี่ยนเป็นสีปีกแมงทับ ควรนำเข้าพิธีพุทธาภิเษกบ่อยๆ และนั่งสมาธิให้ทุกวัน เหล็กไหลจะมีการเปลี่ยนแปลงสีไปเรื่อยมา โคตรเหล็กไหลนั้นมีอิทธิฤทธิ์ใกล้เคียงกับเหล็กไหลงอกมาก แต่ลักษณะการงอกของเหล็กไหลทรหดนั้น จะงอกในลักษณะรูปแบบแผง เป็นก้อนๆ คล้ายก้อนกล้ามเนื้อ ช่วยเพิ่มขนาดให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆได้ เหมาะสำหรับช่วยในเรื่องของการเจริญกรรมฐาน เพิ่มกำลังจิตให้มีความสงบมากขึ้น เหมือนกับเหล็กไหลงอกทุกประการ ความสามารถโคตรเหล็กไหลทรหดจะช่วยในเรื่องของมหาอุด เหมือนเหล็กไหลงอกทุกประการ สิ่งที่ชอบชอบเสพน้ำผึ้งและแสงจันทร์เหมือนกับโคตรเหล็กไหลงอก 9. โคตรเหล็กไหลย้อย เป็นต้นกำเนิดของเหล็กไหลหยด มีขนาดใหญ่ ตั้งแต่เท่ากำปั้นไปจนถึงเท่าองค์ขนาดย่อมก็มี สีดำ บางทีก็มีสีดำอมแดง หรือสีน้ำเงินก็มี มีลักษณะคล้ายกับเทียนเวลาโดนไฟลน สามารถงอกออกมาได้เรื่อยๆ โดยลักษณะการงอกนั้นจะเป็นเม็ดคล้ายกับหยดของเทียนไข มีวิญญาณของเจ้าป่าเจ้าเขา คนธรรพ์ พวกลับแลคอยดูแลรักษา โดยมียานของฤาษีที่มีตบะแรงกล้าประจุอยู่ด้วย บริเวณที่พบจำนวนมากได้แก่ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ความสามารถนั้นมีความสามารถทางด้านมหาอุดคงกระพันหนังเหนียว ถ้าเอามาปลุกเสกแล้วจะเพิ่มพลังตัวเองให้สูงขึ้นกว่าเดิมมาก ป้องกันทูตผีปีศาจ ล่องหนหายตัวได้ สิ่งที่ชอบ ชอบเสพน้ำผึ้ง 10. เหล็กไหลหยด มีลักษณะคล้ายน้ำตาเทียน เวลาโดนความร้อน มักมีขนาดไม่ใหญ่ มีสีดำด้านไม่มีความแวววาว มีรูพุนกวงบางแห่ง บางครั้งเรียกว่าเหล็กหยด ไม่อยู่ในพวกของโคตรเหล็กไหล และไม่อยู่ในประเภทของเหล็กไหลน้ำหนึ่ง เพราะมีคุณภาพที่ต่ำกว่ามาก มีขนาดเล็ก ความยาวประมาณ 1 นิ้ว และมีรูปร่างโดยส่วนมาก มีลักษณะคล้ายน้ำตาเทียน บางทีก็มีลักษณะกลม พบที่บริเวณอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ความสามารถ มหาอุดคงกระพัน หนังเหนียว ถ้าเอามาเข้าพิธีปลุกเสก จะเพิ่มพลังในตัวเองให้สูงกว่าเดิม ป้องกันทูตผีปีศาจ ล่องหนหายตัวได้ สิ่งที่ชอบ ชอบเสพน้ำผึ้ง การบูชาเหล็กไหลด้วยอาคม เมื่อได้เหล็กไหลไว้ในครอบครองแล้ว เมื่ออัญเชิญเข้าบ้าน ให้จุดธูปทั้งหมด 16 ดอกไว้กลางแจ้งนอกบ้าน บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง เพื่อขออนุญาต จากนั้นนำองค์เหล็กไหล ตั้งไว้ในที่ที่จัดเตรียมไว้ รับบูชาครั้งแรก บูชาด้วยขันธ์ห้า มีดอกไม้ขาว 10 ดอก ธูป 10 ก้าน เทียนขาว 10 แท่ง ใส่บนพานหรือกรวยใบตอง น้ำผึ้งป่าแท้ๆใส่แก้วเล็กๆ 1 แก้ว น้ำฝน 1 แก้ว จุดธูปกายสิทธิ์ที่รักษาองค์เหล็กไหล 5 ดอก เริ่มต้นให้บอกกล่าวดังนี้ ตั้งนะโม 3 จบ ข้าแต่พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมอัญเชิญ และบอกกล่าวภูมิฐานเทวดาทั้งเบื้องบน เบื้องกลางเบื้องล่าง เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าทุ่งเจ้าท่า ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ในทุกๆพระองค์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตณบ้านหลังนี้ ให้จิตนึกคิดเอาแต่สิ่งดีๆด้วยเทอญ บัดนี้ข้าพเจ้า ชื่อนามสกุล ขออาราธนาอัญเชิญธรรมธาตุเหล็กไหล อันเป็นธาตุกายสิทธิ์อันทรงฤทธิ์อานุภาพเข้าสู่บ้านเลขที่ ซึ่งเป็นบ้านของเพื่อมาเติมเสริมทรัพย์ ให้บังเกิดให้มีโชคมีลาภคุ้มครองป้องกันภัย และกำจัดสิ่งเลวร้ายทั้งหลายให้หมดไป พุทโธ เมนาโถ ธัมโม เมนาโถ สังโฆ เมนาโถ สักกะพะจะ บูชาจะมหาบูชา ท่านผู้ดูแลรักษาธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ อันทรงฤทธิ์อานุภาพ อิสสวาสุ อิติปิโสภควา เหล็กไหลเจริญมาเจริญยิ่งเจริญดี สิ่งดีๆทั้งหลายหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวข้าพเจ้า ชื่อ นามสกุล สัมมะสัมมา สัมมาสัมมะ นะมะอะอุ นะมาพาทะ นะโมพุทธายะ พุทโธพุทธัง นะกันตัง อรหังสัมมาสัมพุทโธ นะโมพุทธายะ คาถาถวายน้ำผึ้ง นะอึดโมอึด โทอัดนะอัด ท่องทั้งหมด 3 จบ การบูชาเพิ่มฤทธิ์เพิ่มเดชให้กับเหล็กไหลนั้น สวดคาถาข้างต้น ในวันพระทั้งหมด 3-108 จบ จากนั้นให้นำเหล็กไหลนั้นไปอาบแสงจันทร์ในคืนจันทร์เต็มดวงจะดีมาก เหล็กไหลจะเจริญงอกงามสีสวย มีพลังอานุภาพ มีพลังมากขึ้น ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ